สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หาเป็นงานเขียนของทัศนียาวลีหรือต้นอ้อแต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หาตอนที่2นรินทร์ทิพย์หรือเคส ผ่านไปหลายปีไม่มีวันไหนเลยที่ฉันจะนอนหลับได้เต็มตื่นฉันยังคงคิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นซ้ำๆตลอดเวลาวันที่ฉันยิงเขาตกลงไปในเหวด้านล่างมีน้ำที่ไหลเชี่ยวกราดถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจำเป็นที่ฉันจะต้องทำแบบนั้นเพราะฉันต้องการที่จะช่วยพี่ชายของตัวเองแต่ความรู้สึกผิดมันก็กัดกินหัวใจของฉันอยู่ทุกวันโดยอาชีพของฉันฉันควรจะช่วยเหลือชีวิตคนสิฉันเฝ้าแต่โทษตัวเองว่าฉันคือฆาตกรฉันฆ่าคนตายผู้ชายหน้าหนวดเครารุงรังคอยตามหลอกหลอนฉันทุกคืนวันแม้กระทั่งในความฝันฉันกลายเป็นคนพูดน้อยและไม่ค่อยยิ้มหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นฉันชอบเก็บตัวเองเงียบๆและอยู่กับตัวเองแต่เวลาที่ฉันมีความสุขที่สุดก็คือเวลาที่ฉันได้ไปทำงานเพราะหน้าที่ของฉันก็คือพยาบาลที่คอยช่วยเหลือและรักษาพยาบาลคนเจ็บมันทำให้ฉันสุขใจอย่างน้อยๆก็ช่วยเยียวยาความรู้สึกของฉันให้เบาบางลงไปได้บ้างฉันไม่ใช่ฆาตกรนะฉันขอโทษฉันขอโทษนายหน้าหนวด ฉันยังคงทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมที่เดียวกับพี่หมอภูวดลพยาบาลคืออาชีพที่ฉันใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆฉันชอบชุดสีขาวและฉันอยากจะช่วยดูแลรักษาคนเจ็บฉันยืนเหม่อมองไปนอกตัวอาคารอย่างใช้ความคิดไปเรื่อยๆ คุณตาครับตาของคุณตาใกล้จะหายแล้วนะครับเดี๋ยวหมอให้พยาบาลปิดตาให้นะครับขอบคุณมากครับคุณหมอนรินทิพย์ นรินทิพย์ เคส พี่หมอภูวดลเรียกชื่อของฉันเสียงดังลั่นจนฉันสะดุ้งตื่นจากภวังค์ฉันยืนเหม่ออีกแล้วฉันพยายามจะไม่คิดถึงมันแต่ฉันก็ทำไม่ได้อยู่ดีคะพี่หมอเคสไหวไหมถ้าไม่ไหวกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะเคสไหวค่ะพี่หมองั้นมาช่วยปิดตาให้คุณตาคงยศหน่อยพี่หมอจะไปตรวจคนไข้รายอื่นต่อค่ะพี่หมอฉันตอบรับพี่หมอเมื่อพี่หมอเดินออกไปแล้วในขณะที่ฉันใช้ผ้าก๊อซปิดตาให้กับคนป่วยอยู่นั้นสักพักซีเปียก็เดินเข้ามาฉันกับซีเปียไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่เพราะซีเปียมักจะพูดเหน็บแนมพูดแขวะฉันตลอดเวลา คนที่เป็นฆาตกรฆ่าคนตายยังกล้าเนาะกล้ามาดูแลคนป่วยอยู่อีกหรอฉันไม่รู้สำนึกผิดอะไรบ้างเลยฉันเงียบพยายามไม่เอาคำพูดของเธอมาใส่ใจ ฆาตกรอย่างเธอไม่สมควรจะดูแลใครด้วยซ้ำซีเปียเหน็บแนมมาอีกหนึ่งประโยคถ้าไม่รู้อะไรก็อย่าพูดดีกว่าสนุกมากหรือไงที่ชอบเอาความรู้สึกของคนอื่นมาล้อเล่นฉันแวดใส่อย่างเหลืออดถ้าเงินไม่ถึงไม่มากพอก็อย่าหวังว่าจะได้มายืนต่อปากต่อคำกับฉันป่านนี้ก็คงไปนอนในคุกแล้วละมั้งยายฆาตกร เลิกยุ่งกับฉันสักทีฉันตวาดออกไปเสียงดังลั่นมีอะไรหรือเปล่าเคทหมอภูวดลร้องถาม เปล่าค่ะเปล่าค่ะพี่หมอฉันพูดแบบปัดปัดไปเพราะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตไปมากกว่านี้แล้วเธอล่ะซีเปียไม่ไปดูแลคนไข้หรอไปค่ะคุณหมอไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ซีเปียเธอเดินไปที่ประตูก่อนจะหันมาเบ้ปากใส่ฉันแล้วเดินออกไป ฉันพยายามลืมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ซีเปียกลับแซะเรื่องราวในครั้งนั้นไม่หยุดหย่อนฉันเริ่มไม่มีความสุขกับการทำงานที่นี่อีกต่อไปแล้วฉันอยากจะย้ายไปทำงานที่อื่น เคทพี่รู้นะว่าเคทคิดอะไรอยู่แต่อดทนหน่อยนะอย่าไปคิดมากกับคำพูดของคนอื่นอีกไม่นานเดี๋ยวเคทต้องผ่านมันไปได้พี่หมอคะทุกวันนี้เคทไม่มีความสุขเลยค่ะเคทอยากทำงานที่เคทรักให้เต็มที่เคทขอไปทำงานที่อื่นได้ไหมคะ ทำไมล่ะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเปล่าค่ะเคทแค่อยากลองไปทำงานที่ใหม่ๆ เคทจะทำเรื่องขอย้ายนะคะพี่เคทกะว่าเคทจะขอย้ายไปที่เชียงใหม่ค่ะ ไกลมากเลยนะเคทขอไปจังหวัดใกล้ๆไม่ดีกว่าหรอแถวๆนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่จะทำเรื่องให้ ขอบคุณมากนะคะพี่หมอขอไปพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ เคทจะกลับไปเก็บของขอเป็นพรุ่งนี้เลยนะคะ ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องเอกสารการย้ายให้ ส่วนว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวพี่บอกอีกทีนะเอาจังหวัดใกล้ๆเคทกลับไปเตรียมตัวรอได้เลยนะน้องพี่ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่หมอฉันเดินออกมาจากห้องตรวจก็มาเจอกับซีเปียที่ยืนกอดอกมองฉันอยู่ฉันพยายามเดินเลี่ยงออกมาอีกทางเพราะเธอชอบพ่นคำพูดร้ายๆใส่ฉันให้ต้องเจ็บปวดอยู่เสมอยายฆาตกร ฉันไม่สนใจคำพูดของเธอแล้วเดินออกจากโรงพยาบาลมามุ่งหน้ากลับบ้านทันทีฉันเก็บของที่จำเป็นใส่กระเป๋าเดินทางฉันต้องการไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักฉันมาก่อนหรือที่ที่คนไม่รู้ว่าฉันเคยทำอะไรมายิ่งอยู่ที่นี่มันเหมือนกับว่ายิ่งตอกย้ำหัวใจของฉันให้รู้สึกผิดมากไปกว่าเดิม เทือนมาพักกินน้ำก่อนเร็วตาชมร้องเรียกผมตาครับผมขอรดน้ำผักกาดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเหลืออีกนิดเดียวแล้วครับผมเปิดน้ำรดแปลงผักกาดขนาดใหญ่ที่ตอนนี้ต้นกำลังอวบสวยเลยทีเดียวมาพักก่อนเถอะกินน้ำก่อนเราเดี๋ยวค่อยไปรดก็ได้ครับครับผมปิดน้ำแล้วเดินมาหาตาตายื่นน้ำให้กับผมผมรับมันมาก่อนที่จะดื่มอย่างชื่นใจ เอานี่เอาไปโกนหนวดโกนเคราออกซะรู้ไหมว่ามันรกรุงรังตาว่าโกนออกนะดีที่สุดตาชมยื่นที่โกนหนวดให้กับผมผมรับมันมาแล้วมองมันนิ่งๆทำไมผมต้องโกนหนวดด้วยครับตาผมชอบแบบนี้มากกว่าเปลี่ยนตัวเองเสียบ้างเผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นเผื่อว่าโกนหนวดโกนเคราออกแล้วจะจำอะไรได้บ้างคิดไปคิดมาผมก็ไม่อยากจะจำอะไรได้นะครับตาผมกลัว กลัวว่าผมจะเคยเป็นคนไม่ดีผมกลัวจะรับตัวตนที่แท้จริงของผมไม่ได้ อดีตมันผ่านมาแล้วเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกถึงมันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะปัจจุบันเราทำให้มันดีที่สุดก็พอนาอย่าคิดมาก ครับตาไปช่วยกันรดน้ำผักกันดีกว่าเสร็จแล้วจะได้ช่วยกันใส่ปุ๋ยข้าวได้เลยครับผมส่งยิ้มให้กับตาจากนั้นผมก็ช่วยตารดน้ำผักพอเสร็จก็ไปใส่ปุ๋ยนาต่อชีวิตของผมวนเวียนอยู่กับเรื่องแบบนี้มา5 ปีเต็มๆตากับยายก็ดีกับผมมากให้ที่อยู่ที่กินกับผมดูแลผมดีมาตลอดพอทำงานเสร็จทุกอย่างผมก็มาอาบน้ำผมหยิบที่โกนหนวดขึ้นมาพร้อมกับโกนหนวดเคราออกผมมองตัวเองในกระจกผมเองก็หน้าตาดีไม่เบานี่หว่าจัดว่าหล่อเหลาเลยทีเดียวไม่เคยโกนหนวดออกเลยตลอด5 ปีเต็มๆทำไมนะบางทีก็นึกรำคาญตัวเองอยู่เหมือนกันว่าผมจะไว้หนวดเคราทำไมผมเอาผ้าเช็ดตัวพันท่อนล่างรวมๆแล้วเดินออกมาจากห้องน้ำเมื่อเดินเข้าไปในกระท่อมจ๊ะเอพี่เทือนเฮ้ย ผมร้องอุทานอย่างตกใจเมื่อสายปานเข้ามาสวมกอดผมจากทางด้านหลังผมรีบแกะมือของเธอออกทันทีอย่าเล่นแบบนี้นะสายปานมันไม่ดีมันไม่ดียังไงจ๊ะก็ปานรักพี่เทือนนี่ดูสิโกนหนวดโกนเคราออกแล้วหล่อยังกับพระเอกเกาหลีแน่ออกไปออกไปเลยสายปานพี่จะใส่เสื้อผ้าผมดุเธอเสียงเข้มพี่เทือนเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันไหมปานจะทำให้พี่เองเธอเข้ามาสวมกอดผมพร้อมกับลูบไปที่ช่วงล่างของผมผมกำผ้าเช็ดตัวเอาไว้แน่นก่อนจะผลักเธอออกไปอย่างเต็มแรงพี่บอกให้ออกไปอย่าให้พี่ต้องพูดหลายรอบผมชี้ไปที่ประตูเน้นเสียงเข้มๆก็ได้ก็ได้พี่เถื่อนน่ะสายป่านเดินกระแทกส้นเท้าออกไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอทำแบบนี้กับผม แต่ผมก็ปฏิเสธเธอทุกครั้ง ผมไม่ชอบผู้หญิงที่วิ่งเข้าหาผู้ชายก่อน ผมถอนหายใจแรงออกมา ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเปิดเพลงฟัง ผมเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า แล้วหยิบเสื้อผ้าออกมาใส่ พอใส่เสร็จก็นอนลงบนเตียงอย่างใช้ความคิด ใจจริงของผมในตอนนี้ ใจหนึ่งผมกลัวที่จะรู้ความจริง กลัวว่าตัวเองจะเป็นคนไม่ดี อีกใจก็อยากจะรู้เหลือเกินว่า ผมคือใคร แล้วใครที่ทำร้ายผม จบตอนที่2นรินทร์ทิพย์หรือเคท ในนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ